ไม่เชื่อพี่เราจะเชื่อใคร 안녕 친구야 สวัสดีค่ะ อาจารย์พี่อ้อยค่ะ ถ้าน้องๆ เป็นคนที่ชอบภาษา วัฒนธรรม K-POP K-Series อยากทำงานในบริษัทเกาหลี หรือฝันอยากจะไปเรียนและไปทำงานที่เกาหลี เราขอชวนน้องๆ มาเปลี่ยนความชอบให้เป็นอาชีพไปกับเรา สาขาภาษาเกาหลีของเรา มุ่งเน้นการเรียนภาษาแบบเข้มข้น ตามความต้องการและความถนัดของผู้เรียน สามารถเลือกเรียนทางด้านภาษาเกาหลีเพื่อธุรกิจ การแปลและล่าม หรือด้านสังคมและวัฒนธรรม เพื่อความเข้าใจธุรกิจเกาหลีอย่างครบวงจร น้องๆ จะได้เรียนกับอาจารย์เจ้าของภาษา มีโอกาสได้รับทุนรัฐบาลเกาหลี ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่เกาหลี และฝึกงานกับองค์กรที่ใช้ภาษาเกาหลีจริง ปัจจุบันบริษัทเกาหลีในไทยมีจำนวนมาก และยังต้องการคนรุ่นใหม่ที่พูดเกาหลีได้ เข้าใจวัฒนธรรม และพร้อมลุยงานจริง ถ้าน้องๆ อยากใช้ภาษาเกาหลีสร้างเส้นทางของตัวเอง สร้างโอกาสทั้งการเรียนต่อ การทำงาน หรือการเป็นเจ้าของธุรกิจมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สาขาภาษาเกาหลี คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เพราะที่นี่เราไม่แค่สอนภาษา แต่เราสร้างมืออาชีพ ถ้าน้องๆสนใจ สามารถดูข้อมูลได้ที่ UTCC 대학교에서 만나자 แล้วเจอกันที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ